สวัสดีครับ คลิปนี้มาต่อกันกับเกม Robin Hood The Legend of Sherwood นะครับ เรื่องราวของโจมโจรที่ ช่วยผู้คนเนี่ยจากการถูกกดขี่ข่มเหง จากกษัตริย์จอห์น ผู้ชั่วร้ายนะฮะ กษัตริย์จอห์นเนี่ยแย่งบัลลังก์ ในขณะที่พี่ชายนะฮะกษัตริย์ริชาร์ดไปรบที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ครับ
Good for nothing.
จากตอนที่แล้วเนี่ย โรบินได้เข้าที่ปราสาทลินคอล์นนะเพื่อสืบข่าว ของเพื่อนที่โดนจับตัวมาครับนี่4คนด้วยกัน แล้วก็ตามมาช่วยที่ เมือง Nottingham ครับ เมือง ภารกิจนี้จะต้องเป็นการลอบเร้น เพราะว่าในเมืองเต็มไปด้วยกองทหารของศัตรูของกษัตริย์นะครับ
I'll send your widow a purse.
เราจะไปบู๊แบบ แลกไม่ได้นะครับ ต้องคอยกำจัดไปทีละคนสองคนครับ
Oh, how handsome he is.
มันไม่เห็นนะฮะ เข้ามาในซอยนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องกำจัดพลธนูไปก่อนด้วย
I'm off home.
อ้าวไอ้พวกนี้มันไปฟ้องทหารครับ
That way, I tell you, that
มันบอกว่าเอ้ย ข้าเจอศัตรูอยู่ในซอยนั้น มาพลธนูมาแค่คนเดียวฮะ กำจัดพลธนูซะก่อน
On guard.
ไม่ทีเดียวตายครับพลธนูเนี่ย เกมนี้นี่ใจร้อนไม่ได้นะฮะ มันแนวเดียวกับเกม Shadow Tactics Desperados อะไรพวกนั้นครับ ยิงธนูไปก่อนครับ แล้วก็หมอบหมอบหมอบ
What's that skiver doing? He's not moving. He's been killed.
Dead.
Look around. Go!
เฮ้ยมันยิงโดนเหรอ โอ้ยมันยิงโดนครับ เราก็ยิงโดนเหมือนกัน ตรงนี้ตัวฮะ อ๋อไม่ยิงละโรบิน โอเคตายครับ มันเริ่ม ขึ้นเตือนทั้งเมืองแล้วฮะตอนนี้
What's he doing? What's that skiver doing?
คอยดักตีทีละตัวดีกว่าฮะ
Go and see
แต่ถ้าได้พวกมา4คนนี้ก็น่าจะช่วย อุ้ยโดนยิงจากไหนวะ
But what's he doing?
โดนหน้าม้ายิงแน่เลยฮะโดนทีละ20 20เก็บลูกธนูก่อนครับ2ดอก นี่ไงหน้าไม้มันหลบอยู่ข้างกำแพงครับ หน้าไม้มันจะเก่งกว่าธนูนะฮะมีเกราะหนากว่าด้วย ต้องตีทั้ง2ทีนะ ไอ้หอกไอ้หอก หากันใหญ่แล้วฮะ ของเรามันเข้ามาในซอยนะ เข้ามาทีละคน ไม่อยากรับแขกเยอะครับ
On guard.
โอ้โหโดนอีกแล้ว5ครับ
I'll send your widow.
แค่จิ้มนิดเดียวเองโดน5แล้ว เลือดก็น้อยเหลือเกินครับ ยังไม่มีใครมาฮิวให้ด้วยเลย
Wow, Robin Hood!
เด็กก็โหเด็กก็เชียร์ใหญ่ฮะ
I tell you that way.
ว้าว Robin Hood
Who are you?
เข้ามาไอ้หอก ไอ้หอกเข้ามา เดี๋ยวโดนจิ้มนะ ไปเห็นนายกองมันมาด้วยครับ
On guard.
นายกองนี่มันตีแรงนะฮะ
You fought well.
โอเคผมจัดนายกองไม่ได้เก็บเงินมาด้วย โอ้โห จนมากเลยมีแค่10 บาท
Wow, Robin Hood!
น่าจะ ทางสะดวกครับมาช่วยเพื่อนดีกว่า
I'm off home.
Robin of Locksley. I see you caught arriving in the nick of time, Stutely be praised.
Robin of Locksley
I couldn't have lived with myself if I'd kept you waiting, my old friend. But enough of the niceties. Let's leave before the sheriff's men recover.
You're right. Let's get off to Sherwood. I have a surprise for you there.
เข้าไปในป่า Sherwood กัน
That way, I tell you, that way!
ก็ไป ช่วยอีก3คนที่เหลือครับ มันรู้ตัวแล้ว มีคนเห็นครับ ต้องรีบช่วย มาอีก2มาทางนี้ดิเว้ย
On guard. I'll send your widow a purse.
คนนี้ขวานก็โอเคเหมือนกันฮะ คนสุดท้ายช่วยก่อน ไม่ใช่คนสุดท้ายยังไม่ได้แก้เชือกเลยเมื่อกี้2คนครับ มีสจวตลี่ แล้วก็พีทเบเกอร์ คนสุดท้ายก็เป็นอาร์เธอร์อะไรวะเมื่อกี้
On guard. I'll send your widow a purse.
ไม่ตีหรอกอาร์เธอร์ตี โอ้ไม่โดนเลยฮะอาร์เธอร์ ถือซ่อมสั้นมาก เอาโรบินก็ไม่ช่วยเลยครับ
On guard.
อ้าวตายสักทีครับ พออยู่หลายๆคนนี่รู้สึกว่าบังคับยากกว่าคนเดียวนะฮะ อันนี้ผมจะใช้เป็นเอาไว้บังคับทีละคนดีกว่า
But what's he doing?
ทีนี้พอมีหลายคนก็มี skill ให้ใช้ได้เยอะขึ้นฮะ ของ Arthur Baker นี่มี skill ในการ heal ฮะ heal a character แล้วก็ skill throw an apple อันนี้น่าจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจครับ ส่วนปีเตอร์เบเกอร์เนี่ยก็คล้ายๆกับโรบินครับ มี skill ใช้ธนูแล้วก็ protect นะ มี skill ใช้โล่ครับ ใช้โล่กันให้แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยยิงธนูฮะหรือว่า อาจจะใช้ในการหนีก็ได้ ส่วนคนสุดท้ายครับเฮอร์โรสโตนครับ คนนี้น่าจะเป็นพวกจอมพลังนะครับ ก่อนจะออกไปจากเมืองเนี่ย อันนี้คือภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ นี่มันขึ้นเป็นป้ายนะฮะว่าให้เราหนีไปได้ ป้ายเขียนว่า Sherwood ทางกลับเข้าสู่ป่า หนีออกทางนี้น่าจะใกล้สุดนะครับ ตอนนี้ทหารไม่ใช่ทหารดีครับ สีฟ้าเป็นชาวบ้านครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปทีละคนดีกว่าครับ ไปพร้อมกันนี่อาจจะตายหมู่ได้เอ้ย มันเข้ามาหนึ่งคน ปีเตอร์ ไม่ใช่ดิอาร์เธอร์ อาร์เธอร์เสียบมัน
He's still breathing.
นี่จะเป็นการตีให้สลบนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่อาวุธ สังหาร แต่ว่าตีให้สลบแล้วก็ทุบให้ตายทีหลังก็ได้ เอ้ยเอ้ยมันยังอยู่ครับ มาดูสจวตลี่บ้างดีกว่า สจวตลี่ คนนี้เป็นใช้อาวุธเป็นขวานนะครับ มี skill ในการอะไรเนี่ย การแบกหรือเปล่านะ skill ในการ imitate a beggar ไม่แน่ใจแล้วก็มี skill ใช้อวนใช้แห หรือว่าใช้ตะข่ายนะครับ ในการ ดักจับศัตรูครับ เมื่อกี้ทหารไปไหนแล้ววะ โอเคออกมาครับ ต้องกำจัดตรงนี้อีก2 2 3 4 5 6โหเยอะนะฮะ มาสจวตลี่บวกดูก่อน หวังว่าคงจะไหวนะพี่สจวต โอ้ยอย่าเข้าประชิดมากครับ มันมี3ตัวมันล้อมได้ครับ เอ้ยเอ้ยอย่าห้าวพี่อย่าห้าว พี่เม่งนะสจวตลี่ โอ้ยโดนไป25เลยฮะ ไอ้หัวหน้ามันแน่เลยครับ เอ้าไม่ตีแล้ววะโดนไปอีก10มันไม่ตีล่ะ เมื่อกี้มันค่อนข้างครับบางทีเนี่ย
Rest in peace, soldier.
โอเคหัวหน้ามันตายแล้ว เหลือพวก swordsman พวกฐานดาบถือโล่
You'll see. I'll leave it.
เฮ้ยมันก็มีไอ้นั้นด้วยนะอัศวินครับ
There's one who won't cause any more trouble.
Seeing as I'll have to
You're not so sharp.
อุ้ยมันเสียบครับ
It doesn't hurt at all.
สจอลลี่ตีไม่ค่อยแรงด้วยครับ
It doesn't hurt at all. It doesn't
แต่ว่าใช้ความไวเอา
Cause any more trouble?
จะมาเอาไอ้นี้ก่อน ไอ้หอก โอเคเรียบร้อยฮะ เฮ้ยยังมีอีกตัวครับ แต่ว่ามันหนีแล้ว โอ้โหตรงนี้อยู่กันเพียบ เดี๋ยวเอาใครไปก่อนเอาฮาร์โรสโตนดูฮะ ลูกพี่ตัวใหญ่ร่างโย่ง มีหน้าไม้ด้วยฮะ นี่ก็ไปตีให้สลบด้วยเหมือนกันครับ ไปตีหน้าไม้ก่อน
I'll show you I will.
โอ้โหตีทีเดียวสลบสองเลยครับ แล้วก็ อ้าวมันไม่มี skill ตีนะฮะ พี่โย่งมี skill แบกแทนครับ แบกก็คือแบกศพไปซ่อนนะฮะ แต่ว่าคนที่มี skill นี่ต่างหากก็คือ archer เบเกอร์ครับ ไปเสียบมัน โอเค ไปได้แล้วฮะ หนีเข้าป่า อ้าว ไม่ได้เหรอ โอเคมาแล้วฮะ You won the mission. Do you want to leave now? Yes. โอเคนะสำหรับด่านที่ 2 ของเกม Robin Hood The Legend of Sherwood ฮะตำนานแห่งป่า Sherwood ไว้มาต่อกันในตอนที่ 2 ครับไม่ใช่ดิมัน 2 แล้ว มาต่อกันตอนที่ 3 ครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไม่ลาไปดีกว่านี่ พอเราช่วยพวกเพื่อนมาได้นี่ ก็จะมายังฐานบัญชาการนะครับ เป็นค่ายของเหล่าโจร แห่งป่า Sherwood ครับ ลักษณะก็จะเป็นกระท่อมนะฮะ นี่มีบ้านต้นไม้ แล้วก็มีพวก มีโต๊ะ รับประทานอาหารร่วมกันครับ แล้วก็นี่จะเป็นแผนที่นะฮะเมืองต่างๆที่ อยู่ในเกมนะที่เราสามารถไปเล่นได้มีภารกิจต่างๆในเมืองครับ แล้วก็ เมือง เนี่ยมันก็จะล้อมป่าอยู่ครับ มีเมืองยอร์ก เมืองยอร์กนี่จะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้ฮะ เมืองยอร์กก็จะอยู่ทางเหนือขึ้นไปหน่อยฮะ แล้วก็ มาทางตะวันตกหน่อยก็จะเป็นเมืองเดอร์บี้หรือว่าดาร์บี้นะฮะ อันนี้ก็จะอยู่ค่อนข้างจะอยู่บนเนินเขาครับ แล้วก็ ทางตะวันออกนู้นจะเป็นลินคอล์นครับ ก็ทางใต้จะเป็น Nottingham แล้วก็ใต้สุดนู้นจะเป็นเลสเตอร์ครับ ส่วนนี้เป็นเส้นทางสัญจรระหว่างเมืองต่างๆครับ เดี๋ยวจะมีภารกิจให้โรบินแล้วก็พ้องเพื่อนเนี่ยไปดักปล้น กองเสบียง หรือว่ารถขนสินค้าต่างๆของกษัตริย์จอห์นนะครับ เอามาช่วยชาวบ้านที่โดนกดขี่ไปอีกทีหนึ่งนั่นเองครับแล้ว ก็ชาวบ้านเนี่ยโดนรีดภาษีรีดไถ อาหารธัญพืชต่างๆนะไปโดยกษัตริย์จอห์นครับ โรบินก็เลยต้องไป ดักปล้นเนี่ยแล้วก็มาแจกจ่ายทอดหนึ่งครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย